สวัสดีครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีครับ เราจะเข้าเว็บไซต์ใหม่นะครับ ในระบบใหม่ครับ แนะนำเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ เมื่อได้รับลิงก์เว็บไซต์ใหม่นะครับ ให้คัดลอกเฉพาะเว็บไซต์ไปเปิดใน Google Chrome นะครับ ให้ลากเฉพาะเว็บไซต์นะครับ ที่เริ่มต้นด้วย เอช ที ที พี เอส นะครับ กดคัดลอกนะครับ เฉพาะตัวเว็บไซต์นะครับ ไม่ต้องตัวหนังสือครับ แล้วไปออกจากหน้าจอหลักไปวางที่ Google Chrome นะครับ ก็ไปเปิดแท็บใหม่ครับ ไปเปิดแท็บใหม่ แล้วเอาลิงก์ที่เราวางมานะครับ ทำไมถึงให้มาเปิดที่ Google Chrome ครับ เพราะจะสามารถแปลได้นะครับ เว็บไซต์ใหม่เราจะเป็นสากลนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ โดยส่วนใหญ่กดเข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้าจอให้เราลงทะเบียนนะครับ ให้ลงทะเบียนแบบ แบบหน้าจอนี้ครับ ให้ลงทะเบียนตัวตัวนี้นะครับ นะครับ ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ก่อนอันดับแรกบังเอิญผมเข้าไปในระบบแล้วนะครับ ทดสอบดูแล้วนะครับ เมื่อวางลิงก์มันจะขึ้นมาหน้าจอนี้ให้เราล็อกอินนะครับ setting เข้าไปโดยใช้ username เดิมนะครับ สมาชิกเดิมนะครับ ที่รันรหัสไว้ แปดเก้าพัน นะครับ คนนะครับ ท่านมีรหัสเดิมใส่รหัสเดิมของท่าน และก็รหัสผ่านเดิมของท่านก็คือ สี่ ตัวท้าย บัตรประจำตัวประชาชน เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ระบบจะให้บันทึกให้เราบันทึกไว้นะครับ เพราะว่าถ้าบันทึกไว้เครื่องใน Google Chrome จะจำนะครับ ท่านสามารถจิ้มตรงนี้เข้าไปได้เลย เครื่องจะจำไว้ทันทีนะครับ ถ้าอ่านไม่ออกกด สามขีดนะครับ เพื่อแปลภาษาครับ เพื่อแปลภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ได้เครื่องจะแปลภาษานะครับ พอเราใส่รหัสเดิมของเราที่เราเคยใส่ในแพลตฟอร์มเดิมนะครับ รหัสผ่านเดิมนะครับ กดนะครับ เข้าระบบครับ setting เข้าไปครับ เราก็จะเข้าไปสู่ระบบหน้าจอใหม่นะครับ เว็บไซต์ใหม่ ซึ่งฐานข้อมูลทั้งหมดที่เราเคยใช้ในเว็บเดิมนะครับ จะย้ายมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นรูปภาพนะครับ รูปภาพที่เรายังไม่ได้ได้ใส่นะครับ นี่เมนูสามขีดให้เข้าไปศึกษาเมนูสามขีดนะครับ รอนะครับ นี่หน้าตาตรงนี้ หน้าโปรไฟล์เราไปกดเพิ่มรูปภาพใหม่ได้นะครับ เพิ่มรูปภาพใหม่ได้ แต่ผมจะมาดูตรงหน้าแดชบอร์ดครับ หน้าหลักๆสำคัญของเรานะครับ หน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็จะแจ้งตำแหน่งของเราล่าสุดนะครับ แล้วก็ลิงก์แนะนำของเรานี่ครับ เอาไปขยายงานโดยใช้ลิงก์แนะนำตรงหน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ ลิงก์แนะนำตรงนี้เนี่ยกดคัดลอกลิงก์แนะนำตรงนี้ครับ ลิงก์แนะนำตรงนี้นะครับ แต่เรากด Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ ได้เลยนะครับ กดโอเคได้เลยไปวางนะครับ ไปวางส่งให้เพื่อนสมัครต่อนะครับ การสมัครต่อครั้งนี้นะครับ บริษัทจะ random นะครับ รหัสจะไม่เรียงนะครับ รหัสจะไม่เรียง ระบบจะออกรหัสให้ท่านอัตโนมัตินะครับ ไปที่หน้าแดชบอร์ดหลายคนสงสัยว่าผัง binary เราดูยังไง คะแนนรายได้เราดูยังไงครับ ศึกษาตรงนี้ก่อนเลยครับ ตัวนี้ครับ binary ครับ จิ้มตรงนี้ครับ โครงสร้างครับ ตรงนี้โครงสร้างจะขึ้นทั้งหมดนะครับ ว่า ท่านอยู่ตำแหน่งไหนนะครับตำแหน่งไหน โครงสร้างของท่านมีเท่าไหร่นะครับ การค้นหา ผู้แนะนำของท่านนะครับ สายงานคืออะไร เราดูตรงนี้ครับแผง binary และตรงนี้จะมีการ ลากลงมาฝั่งขวานะครับ จะสรุปนะครับ คะแนนของส่วนตัวท่าน โบนัสสะสมทั้งหมดนะครับ ที่ระบบใหม่คำนวณถูกต้องแล้วนะครับ ตกค้างเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีการคืนให้นะครับ ในระบบเก่านะครับ ที่ยังจ่ายไม่หมดนะครับ สายงานของท่านสะสมรวมทั้งหมด ที่ลงไปใต้ล่างท่านทั้งหมดนะครับ และท่านแนะนำตรงเท่าไหร่กี่คนก็อยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับ นี่ศึกษาเบื้องต้นก่อนนะครับ กดย้อนกลับนะครับ ไปดูที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็จะเห็น นะครับ ข้อมูลของเราเราไปใส่ภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ ศึกษาฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ทีนี้ที่ปัญหาก็คือว่าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนี่แหละครับ ถึงบอกว่าให้ไปเปิดที่ Google Chrome นะครับ เพราะว่า สาม ขีดข้างบนนี้ Google Chrome สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ เราจะได้เข้าใจฟังก์ชันเมนูต่างๆ ว่าฟังก์ชันเมนูต่างๆ คืออะไร ในเบื้องต้นให้เข้าไปดูฟังก์ชันเมนูต่างๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการนะครับบันทึกคลิปนะครับ สอนเป็นทีละขั้นตอนนะครับ ให้ไปเพิ่มภาพก่อนนะครับ ดูที่หน้าแผงควบคุมคือแดชบอร์ดแล้วก็เข้าไปนะเพิ่มภาพนะครับ นี่คือลิงก์สมัครนะครับ เบื้องต้นและก็ผังนะครับ binary ตรงนี้นะครับสำคัญตรงนี้เข้าไปดูครับ ที่คนหลายคนอยากรู้นะครับ ว่าการคำนวณผลประโยชน์ถูกต้องไหม สายงานเรามีใครบ้างนะครับ ยอดเท่าไหร่ ระบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับ แสดงชัดเจนทั้งหมดครับอยู่นี่ครับคะแนน พี วี และโบนัสรายได้เท่าไหร่ทั้งกดเข้าไปดูครับแผงผังรายได้โบนัสกดจิ้มเข้าไปดูตรงนี้เลยนะครับ โบนัสสะสมนะครับของผมเนี่ยเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเนี่ยจะแสดงทั้งหมดนะครับว่าโบนัสแต่ละวันนะยกจากแผงผังเก่ามาคำนวณใหม่นะครับในเว็บไซต์ใหม่นะครับ เลื่อนดูครับ เลื่อนดูครับนะมันจะมีหน้าหลายหน้าครับ ของผมนี่มีหลายหน้ามีทั้งเป็น ยี่สิบหก หน้านะครับ กดถัดไปถัดไปนะครับ ท่านจะเห็นหน้าของท่านรายได้ของท่านนะครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ ก็เข้าไปดูประมาณนี้ครับ เบื้องต้นนะครับ ลองทำกันดูครับ สวัสดีครับ